สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับหมอทิพย์ปณิชาอีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเรานะคะ วันนี้แม่หมอมาอัดคลิปดูดวงประจำปีให้แก่เพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็งนะคะ อาจจะล่าช้าสักนิดนึงนะคะ แต่แม่หมอพยายามที่จะทำ คลิปให้ครบทั้ง สิบสอง ปีนะคะ วันนี้มาถึง เพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็ง แม่หมอมีองค์พระกฤษณะ อวตารผู้อยู่เบื้องหลังอันสวยสดงดงามในวันนี้นะคะ แม่หมอขอบอกว่าเพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็งนะ คุณรู้ไหม คุณนั้นเขาเรียกว่าชันษาเป็นมนุษย์ผู้ชายนะคะนะ เพื่อนๆปีมะเส็งธาตุไฟ เอ่อ เขาบอกว่ามิ่งขวัญของคุณนั้นอยู่ที่ต้นโพหรือต้นรังนะคะนะ ในการที่เราจะออกไปทำงานหรือค้าขายให้บอกกล่าวกับมิ่งขวัญของเราที่ต้นไม้ ที่มิ่งขวัญเราอยู่นะ ต้นโพหรือต้นไทรนะคะ จะได้ทรัพย์และอยู่เย็นเป็นสุขนะ พระศุกร์เป็นปาก เราอาจจะ เป็นคนที่ นะไม่ค่อยฟังความเห็นของใครก็เป็นไปได้นะคะ ถือความคิดของตนเองเป็นใหญ่นะ ส่วนมากชาวปีมะเส็งคือเราจะเป็นคนที่ถ้าพูดคำไหนคำนั้นด้วยนะ คนปีมะเส็ง พระอาทิตย์เป็นใจ ส่วนมากจะถือตัวนะคะ ชาวปีมะเส็ง เราเป็นคนอัธยาศัยดีเข้ากับคนอื่นได้ง่ายจริง แต่ว่าถ้าให้เราไปหลงมัวเมา หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือสถานการณ์ใดๆนะ เราแยกแยะออกและค่อนข้างถือตัวสักนิดนะ ชาวปีมะเส็ง เขาเรียกว่าโกรธง่ายหายเร็วค่ะเพื่อนๆคะ แต่เป็นคนขี้สงสารนะ จิตใจอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมักเชื่อใจคนได้ง่ายๆนะคะ บางครั้งชาวปีมะเส็งอาจจะเสียเงินเสียทองเพราะความเชื่อใจคนอื่นก็เป็นไปได้ พระพุทธเป็นที่นั่งอยู่ที่ใด เอ่อ มักจะไม่เดือดร้อนหรอกค่ะนะเรื่องที่อยู่นะ เพราะคุณเองมีพระพุทธเป็นที่นั่ง ส่วนพระเสาร์พระจันทร์เป็นมือ ทำงานได้ดีและรวดเร็วนะคะ ส่วนพระอังคารพระพฤหัสเป็นเท้า มักได้เดินทางไกลๆอยู่เสมอนะ สำหรับเพื่อนๆปีมะเส็ง แม่หมอเอ่อขอบอกว่าเพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็งส่วนมากชะตาชีวิตไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชาย คุณมักไม่สำเขาเรียกว่าไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องคู่ครองนะคะ หรืออีกในหนึ่งพลังงานของเพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็งนะ ตกอยู่ที่พลังงานหมายเลขหก นั่นคือคุณมีกรรมเก่าในเรื่องของความรักมาตั้งแต่ในอดีตนะคะนะ หากเราแก้กรรมเก่าในอดีตของเราที่ถูกต้อง เพื่อนๆปีมะเส็งก็จะประสบความสุขความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของความรักได้นะคะ แต่ส่วนมากเพื่อนๆปีมะเส็งเป็นคนเก่งทุกๆคนค่ะแม่หมอต้องบอกอย่างนี้นะคือสามารถทำงานเลี้ยงตัวเองได้ต่อให้คุณล้มสักกี่ครั้งกี่หนชาวปีมะเส็งจะลุกขึ้นมาสามารถเลี้ยงตัวเอง หาอาชีพสุจริตทำมาหากินได้นะคะหรืออีกในหนึ่งเนี่ยชาวปีมะเส็งเขาเรียกว่าเป็นคนที่ถ้าออกสถานการณ์ออกงานใดๆคุณจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองไม่ว่าจะเรื่องการแต่งตัวหรือบุคลิก มันจะดูโดดเด่นนะเขาเรียกว่าปีมะเส็งธาตุงูนะงูก็มีแสงประกายเกล็ดของมันวิบวับวิบวับเหมือนกันค่ะเพื่อนๆปีมะเส็งคุณออกงานสังคมหรือออกไปในที่ใดๆเขาเรียกว่าบุคลิกของคุณนั้น โดดเด่นจนมีคนอิจฉาก็เป็นไปได้นะคะนะแม่หมอขอสับพลังงานหน้าไพ่ให้แก่เพื่อนๆที่เลือกกล่อง กล่องการ์ดในวันนี้นะ เลือกมารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะนะวันนี้แม่หมอ ขอสับพลังงานหน้าไพ่นะ อธิษฐานจิตแทนเพื่อนๆวันนี้แม่หมอใช้ไพ่ของ The Tarot Little Phoenix นะคะในการเปิดดูดวงครั้งนี้นะพลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะถือว่าฟังเรื่องเล่าสนุกๆจากแม่หมอสำหรับเพื่อนๆที่เกิด ปีมะเส็งนะคะ มาดูในเรื่องของความรักสถานการณ์ความสัมพันธ์ความรักของเพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็งคุณจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรนะคะมีผลตั้งแต่ที่มารับชมรับฟังคลิปนี้ถึงหกเดือนเป็นต้นไปนะคะพลังงานหน้าไพ่อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้หรือเกิดสลับข้างฝั่งเขาก็เป็นไปได้นะคะแม่หมอขอเลือกพลังงานหน้าไพ่ไว้ทั้งหมดนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะนะและคอมเมนต์ดีๆที่มีให้แม่หมอนะคะ พลังงานใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะ แม่หมอขอขยับหน้าไพ่สักนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆคะ นะ เพื่อนๆบางคนมองไม่เห็นหน้าไพ่ เนื่องจาก โต๊ะทำงานของแม่หมอค่อนข้างเล็ก มันจึงขยายหน้าไพ่ไม่ได้นะขออภัย แป๊บหนึ่ง เออ ใบแรกเออ ขอดูตัวตนของเพื่อนๆ ที่ เกิดในปีมะเส็งนะคะสี่ดาบเกิดขึ้นความรักที่หยุดนิ่งแน่นิ่งใช่ไหมคะตอนนี้นะ คนที่มีประเด็นหรือมีปัญหาในเรื่องความรักนะคะ King of Cup ใบที่สอง ตามด้วย Ten of Cup สิบถ้วย วันนี้อากาศหนาวมากๆค่ะเพื่อนๆคะ The Magician King of Wands นะหนาวยังไงแม่หมอก็พยายามอัดให้ เอฟ ซี ของแม่หมอนะคะนะ แม่หมอขอขยับไพ่นิดนึง เขาบอกว่าสถานการณ์ของเพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็งณตอนนี้ สถานการณ์นะคะของเพื่อนๆปีมะเส็ง เอ่อเกิด Four of Swords เกิดขึ้นก็คือเกิด สี่ดาบเกิดขึ้นนะคะแม่หมอเห็นนะคะสถานการณ์ชาวปีมะเส็งส่วนมากนะตอนนี้นะคนที่มีประเด็นในเรื่องของความรักนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ คุณกับคนรักน่าจะอยู่สถานการณ์ที่หยุดนิ่งไหมหรือเอ่อบางคนอาจจะมีสภาวะการเจ็บป่วยร่วมอยู่ด้วยไหมคะนะดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็งคะณขณะนี้นะ King of Cup เกิดขึ้นแม่หมอคิดว่าคุณเป็นคนจิตใจดีมากๆนะคะเป็นคนโอบอ้อมอารีนะเขาเรียกว่าเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะชาวปีมะเส็งนะที่แม่หมอเปิดพลังงานหน้าไพ่ได้นะเป็นคนชอบทำบุญใจดีชอบช่วยเหลือทุกๆคนที่เข้ามานะคะนะแล้วมีคนที่เข้ามาปรึกษาปัญหาเรื่องความรักนะกับเรานี่โอ้โหเรานี่เป็นดังราเขาเรียกว่า ราชินีที่ดีนี่เองแนะนำ เอ่อเรื่องความรักให้แก่คนนู้นคนนี้แต่ปัญหาตัวเองค่อนข้างที่จะเจ็บปวดแต่ต้องเก็บไว้ภายในใจและพยายามแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะชาว ปีมะเส็งคะสถานการณ์ที่แม่หมอเห็นณขณะนี้คุณอาจจะอยู่ในที่ของคุณนะหากคู่กรณีใดที่มีปัญหาในเรื่องความรักชาวปีมะเส็งพยายามอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆนะทำงานทำเงินอยู่ในที่ของตัวเองนะคะ ชาวมีปีมะเส็งที่มีครอบครัวแล้วนะคะแม่หมอขออ่านพลังงานแบบนี้นะคนที่มีครอบครัวแล้วและคุณกับ คนที่คุณรักเกิดปัญหากันณตอนนี้คุณอยู่สภาวะที่ดูแลรับผิดชอบทุกๆสิ่งทุกๆอย่างและกระทำได้ดีนะทำให้บ้านของคุณมีความอบอุ่นทำให้คนที่คุณรักทำให้ครอบครัวของคุณนะ ดูแลและเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะคะรวมถึงหากเราต้องมีภาวะของการรับผิดชอบในเรื่องของเด็กๆนะ เราก็ดูแลได้เป็นอย่างดีเก่งทั้งงานนอกงานในบ้านเขาเรียกว่าระดับ สิบถ้วยนะ ชาว ผู้ที่เกิด ปีมะเส็งคุณเก่งมากๆนะคะพลังงานที่แม่หมอเห็น The Magician เกิดขึ้น คุณเองยังเป็นคนที่อย่างรู้นะ มีเซนส์สัมผัสที่แรงกล้านะคะ เขาเรียกว่ารู้ฟ้ารู้ดินนะ ดินน้ำลมไฟรวมอยู่ที่คุณทั้งหมด คุณเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมากๆนะ ทั้งในเรื่องการงานการเงิน เขาเรียกว่าณขณะนี้อยู่เฉยก็จริง อยู่ในที่ของเราก็จริง แต่หัวเรานั้นคิดในเรื่องงานเรื่องเงินซะส่วนมาก ในเรื่องของความรักนะ คุณอาจจะอยู่สภาวะนิ่งเฉย เออ แบบ เหมือนแน่นิ่งสักพักหนึ่งนะ สถานการณ์ที่แม่หมอเห็นในตัวตนของเพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็งนะคะ คุณเป็นคนจิตใจดี ทำงานเก่งนะ สถานะที่คุณกับคนรักหากมีปัญหากัน หากเราต้องอยู่กับครอบครัว เช่นมีลูกมีบุตร เราก็สามารถดูแลได้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่เคยทอดทิ้งใครนะ ให้ความอบอุ่นทั้งหมด แต่ด้วยสถานการณ์ที่มีปัญหาในเรื่องของความรัก คุณขอหยุดนิ่งหรือเงียบเฉย หรือขาดการติดต่อกันสักระยะบางคู่บางกรณี ขาดการติดต่อกับคนรักเอ่ออาจจะมี สองถึงสาม ปี บางคู่กรณี สี่ ปีแล้วนะคะ นะ บางคนอาจจะไม่กี่เดือน แต่สภาวะตอนนี้แม่หมอต้องบอกได้เลยนะ ในสถานะความรักความสัมพันธ์ ของเพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็งแล้วมีปัญหาความรัก คุณนิ่งเฉยมากๆนะคะ พลังงานที่แม่หมอเห็นนะ แม่หมอขอดูพลังงานหน้าไพ่อีกห้าใบนะคะ สถานการณ์ที่คุณจะได้เจอนะ แนวโน้มต่อไปนี้ความรักความสัมพันธ์เป็นเช่นไรนะคะ รีวิว คอมเมนต์ให้แม่หมอฟังได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็งนะ ไฮโรแฟนต์เกิดขึ้น ตามด้วย King of Cup นะ อัศวินถือถ้วย Five of Pentacles ห้าเหรียญ Two of Wands สองไม้เท้า ตามด้วย Six of Wands นะ ไพ่ของหกไม้เท้า นะ พลังงานหน้าไพ่ แนวโน้มในอนาคตเป็นในแนวทางที่ดีนะคะ เพื่อนๆปีมะเส็งคะนะ ณ ขณะนี้คุณเองอาจจะเป็นคนคิดเยอะคิดมากสักนิดหนึ่ง แต่คุณเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องศีลธรรมนะคะ นะ สถานการณ์ที่แม่หมอเห็น เอ่อ หากมีสถานการณ์ใดที่เข้ามาหลอกล่อเรานะคะ ณ ขณะนี้ เอ่อ เพื่อนๆชาวปีมะเส็ง คุณเหมือนคนที่ผ่านโลกความเจ็บปวดในเรื่องของความรักมาเยอะนะ คุณเข้าใจในปัญหา เอ่อ เขาเรียกว่า เพื่อนๆปีมะเส็งไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายที่มารับชมคลิปนี้นะคะ แม่หมอต้องบอกเลย คุณอยู่สภาวะที่ความรัก มักไม่ค่อยสมหวังเพื่อนๆชาวปีมะเส็งเกือบทุกๆคนนะคะ หากคนใดที่สมหวังในเรื่องของความรัก แม่หมอก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ถือว่าเพื่อนๆปีมะเส็งนั้นทำบุญมาดีในเรื่องของความรัก หรือคุณเองอาจจะแก้ไขกรรมของคุณในเรื่องของความรักได้เร็ว คุณจึงประสบความสำเร็จและเจอคู่ที่ดีๆ เพราะส่วนมากพลังงานของปีมะเส็ง จริงๆแล้วเรามีกรรมในเรื่องของความรักมานะ สวงสวรรค์เขากำหนดให้เพื่อนๆชาวปีมะเส็ง ต้องมารับใช้กรรมในเรื่องของความรัก และมักไม่ประสบความสำเร็จนะคะ นะพลังงานที่แม่หมอเคยพบเคยเจอ หนึ่ง ไม่เลิกลา ก็สามีต้องตายจากนะ นะ หากเป็นท่านชายก็ต้องเลิกลากับท่านหญิงหรือมีการหย่าร้างเกิดขึ้นแน่นอน ชาวปีมะเส็งเป็นชีวิตที่ในเรื่องของความรักค่อนข้างน่าสงสาร แต่ด้วยที่ความน่าสงสารนั้น คุณก็ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค จนในจิตใจของคุณหรือระดับจิตวิญญาณของคุณนะคะ ชาวปีมะเส็งทุกๆคน ตอนณขณะนี้ตอนนี้คุณเหมือนคนที่มองโลกในเรื่องของความรัก อยู่แบบเฉยๆ อยู่แบบว่างๆ อยู่แบบปล่อยวางได้แล้วนั่นเองนะคะ นะแม่หมอจริงค่ะ หนูไม่ค่อยสนใจในเรื่องความรักแล้วค่ะ มันน่าเบื่อนะอยู่คนเดียวดีกว่า หากมีบุตรมีภรรยาที่ไม่ดีนะ เช่นมีบุตรแล้วภรรยาทอดทิ้งให้เราต้องดูแลคนเดียว หรือเรามีสามีแต่สามีทอดทิ้งให้เราต้องดูแลในเรื่องของบุตรบุตรแต่เพียงผู้เดียว คุณก็พยายามที่จะต่อสู้นะคะ เพราะมีไพ่ของห้าเหรียญเกิดขึ้น แม่หมอขออภัยนะคะ หากมีเสียงใดๆรบกวนบ้างนะ ไพ่ห้าเหรียญบ่งบอกให้เห็นว่า คุณเองอาจจะต้องถูกทิ้งนะ ให้อยู่ต่อสู้ปัญหาในเรื่องของความรัก แต่เพียงผู้เดียว หากมีบุตรก็ต้องรับผิดชอบ ในเรื่องของบุตรแต่เพียงผู้เดียวนะคะ นะ เพราะคุณเองสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ ก่อนที่คุณจะดูแลตัวเองได้นั้น เข้มแข็งขนาดนี้ อ่า ชาวราศีปีมะเส็งคะ นะ มันช่างเหนื่อยหนัก ช่างอดทน ทั้งจิตใจและเข้มแข็ง เขาเรียกว่าคุณเก่งมากๆ คุณสู้ทุกๆงาน และเห็นความสำคัญของคนในครอบครัว นะ คุณทิ้งใครไม่ได้หรอกค่ะ คนในครอบครัว คนในอดีตที่ทำมาให้คุณนั้นเจ็บปวด ในเรื่องของความรัก คุณก็ตัดใจจากเขาไม่ได้ แต่คุณอยู่สภาวะที่นิ่งเฉย เก็บอารมณ์ไว้ คิดฟุ้งซ่านไปก็ไม่เกิดประโยชน์ ณ ช่วงนี้คุณทำงานทำเงินนะ ดูแลตัวเอง ดูแลคนที่เรารักก็คือ อ่า หากอยู่สภาวะที่มีบุตรนะคะ แม่หมอต้องอธิบายแบบนี้นะ แต่หากถ้าคุณอยู่สภาวะที่เป็นโสด ยังไม่ได้มี สภาวะที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องใดๆนะ แล้วคุณกับคนรักณขณะนี้ พลังงานแม่หมอตีความให้หลากหลายนะคะ ชาวปีมะเส็ง หากเราอยู่คนเดียวณขณะนี้ โดยที่เรามีปัญหากับคนรัก คุณก็ตัดจบมาและอยู่ในที่ของคุณทำงานทำเงินเช่นกัน ดูแลตัวเองอยู่แบบสวยๆ อยู่แบบหล่อๆ แต่สภาวะของเพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็ง หากต้องดูแลรับผิดชอบในเรื่องครอบครัวและมีบุตรที่เราต้องเลี้ยงดู เราถูกทอดทิ้งแน่นอน ทิ้งให้อยู่คนเดียวนะคะ พลังงานที่แม่หมอเห็นนะ ตรงไม่ตรงรีวิวกับแม่หมอได้นะคะ เพราะพลังงานนี้คุณต้องเข้มแข็งและต่อสู้นะ และข้างหน้าแนวโน้มที่ดีเกิดไพ่ของหกไม้เท้าเกิดขึ้น แม่หมอดีใจด้วยนะคะ ชาวปีมะเส็งคะ ไพ่ของหกไม้เท้านี้ สภาวะข้างหน้า คุณจะประสบความสำเร็จและมีเรื่องดีๆเข้ามาหาคุณแน่นอน ปลายของเส้นชัยไม้เท้านั้น คือผลสำเร็จของคุณนะ ชีวิตคุณจะสดใส และมีสิ่งดีๆ รอคุณอยู่แน่นอนนะคะ แม่หมอขอดูพลังงานหน้าไพ่อีกห้าใบนะคะ ให้แก่เพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็งนะ พลังงานนี้สามารถมาดูได้นะคะ เพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็งนะ ตรงไม่ตรงนะ คอมเมนต์แม่หมอได้นะคะ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวม แม่หมอค่อนข้างสงสารเพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็ง เพราะคุณค่อนข้างมีปัญหาหนักมากๆในเรื่องความรักนะคะ บทสรุป The World ขึ้น เป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะคะนะไพ่ของ The World นะเทียบเท่ากับความรักที่ดีที่สุดนะคะเนี่ยเกิดขึ้นในช่องของเพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็ง คุณผ่านความทุกข์ความเจ็บปวดมาเยอะนะ เขาอาจจะมาโอบอุ้มคุณไว้ก็ได้นะคะ The World ใบแรกเลยนะ ตามด้วย Kiss of Pentacle อัศวินถือเหรียญ และ Six of Cups ไพ่ของ หกถ้วย ตามด้วย The Emperor อันนี้คือบทสรุปความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็งนะคะ Page of Pentacle นะ อัศวินถือเหรียญ ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็งนะ พลังงานที่แม่หมอเห็นบทสรุปครั้งนี้ มีภาพของหกถ้วยเกิดขึ้น บางคู่บางกรณี คุณอาจจะได้พบเจอ คนในอดีตไหมคะ คนเก่า คนที่เราเคยรักตั้งแต่สมัยเด็กสมัยประถมสมัยมัธยม เขาเรียกว่าความรักที่เราเคยคบกันสักระยะหนึ่ง คนอดีตคนเก่า คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆชาวปีมะเส็งอีกครั้งหนึ่งนะคะ พลังงานที่แม่หมอเห็นนะ อาจจะเป็น คนต่างชาติก็ได้นะคะ เพื่อนๆคะนะ อาจจะเป็นคน ที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนกับเราก็ได้นะ หรือเป็นคนต่างประเทศกับเรา หรือว่าเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ได้นะคะ เขาจะเดินทางมาหาเรานะคะ เพื่อนๆคะ คนคนนี้นะคะ บางทีเขาอาจจะมีอายุแตกต่างกับเพื่อนๆชาวปีมะเส็งมากๆก็ได้นะ แม่หมอต้องบอกเลยนะคะ คนคนนี้บางทีเขาอาจจะทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้นะคะ เพื่อนๆคะ อายุห่างกันบางคู่กรณี สี่ถึงหก ปี บางคนแตกต่าง สิบถึงยี่สิบ ปีนะคะนะ อาจจะแตกต่างทั้งในเรื่องวัฒนธรรมภาษาขนบธรรมเนียมประเพณีด้วยก็ได้นะคะ คนคนนี้ The Emperor เข้ามาอีกหนึ่งใบนะ และไพ่ของ Page of Pentacles คนคนนี้นะคะ บางครั้งเขาอาจจะต้องมีหน้าที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับองค์กรขนาดใหญ่ หรือทำงาน ต่างประเทศไปเลยก็ได้นะคะ คนคนนี้ หรือทำงานเขาเรียกว่า รับราชการ ทหารตำรวจ รัฐวิสาหกิจ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร การใช้คำพูดนะคะ คนคนนี้ แต่สังเกตให้ดีค่ะเพื่อนๆชาวปีมะเส็งคะ คนคนนี้เป็นคนที่อีโก้จัดเต็มนะคะ เพื่อนๆคะ อาจจะชอบใช้อำนาจ อาจชอบสั่ง เนื่องด้วยการงานของเขาอาจจะมี ผู้ที่ว่าใต้บังคับบัญชาเขา หรือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ ลักษณะแบบว่า คำไหนคำนั้นค่ะเพื่อนๆคะ เขาเรียกว่าเสียหน้าไม่ได้ประมาณนี้ ก้มหัวให้ใครก็ไม่ได้นะคะนะยอ เขาเรียกว่าชอบคนที่จะยกยอปอปั้นนะ หากเราไปว่าเขาในสิ่งที่ไม่ดี เขารับไม่ได้นะคะ คนคนนี้แม่หมอต้องบอกเลยนะ แต่จริงๆอะข้างในเขาเป็นคนที่จิตใจดีชอบช่วยเหลืออ่อนโยนนะคะ แต่ภายนอกของเขาเป็นคนอย่างนี้นะ หากมีคนที่บุคลิกอย่างนี้เข้ามา อ่า เอฟ ซี ของแม่หมอบอกว่าเจอแล้วค่ะแม่หมอคะ อีโก้มาก หนู หนูตัดไปแล้วค่ะนะ อะไรอย่างนี้ <laughs> แม่หมอต้องขอบอกว่าคนคนนี้จะเข้ามา มาเป็น ความรัก ทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะนะที่เข้ามาแต่บางคู่บางกรณี เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ของแม่หมอที่เกิดปีมะเส็งอาจจะดวงดี คุณอาจจะเจอความรักครั้งใหม่ที่เป็นเขาเรียกบุคลิกลักษณะของคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือนะคะ คนคนนี้เข้ามาหาเราก็เป็นไปได้นะคะ The World ทำงานแล้วค่ะ ประสบความสำเร็จแน่นอนในเรื่องของความรัก รอสักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆปีมะเส็งที่คุณมีปัญหาในเรื่องของความรักที่ยาวนาน ทุกข์ใจทรมานใจเจ็บปวด ทั้งท่านหญิงและท่านชายนะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนะคะแม่หมอขอขอพลังงานหน้าไพ่อีกสามใบดูซิสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาต้องการอบอกอะไรกับเพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็งนะคะนะพลังงานนี้นะแม่หมอขอพลังงานอีกสามใบค่ะ ใบแรกดากอนนะเขาบอกว่าคุณต่อสู้มาเยอะความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้าแน่นอนนะคะ New Beginning เห็นไหมอนาคตความสำเร็จข้างหน้ารอคุณอยู่แน่นอนนะคะเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองรอรับสิ่งใหม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆคะนะยูนิคอร์นเราบรรดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาได้จัดสรรไว้ให้คุณแล้วนะคะนะความรักครั้งนี้หากเป็นคนเก่าที่เข้ามาเขาก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะคะหากเป็นความรักใหม่ๆคนคนนี้จิตใจดีชอบช่วยเหลือเอ่อรักคุณและรักครอบครัวคุณนะคะคนคนนี้นะแม่หมอเป็นกำลังใจให้แก่ เอฟ ซี ของแม่หมอที่เกิดปีมะเส็งนะคะขอให้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะวันนี้แม่หมอขอจบคลิปกองก๊าซแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าและปีต่อๆไปแม่หมอขออ่านพลังงานเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ